สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะ คลิปนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับ เกี่ยวกับการลดแบบจิเต้และขยายแบบจิเต้ ว่าทำไมไม่ลดจากใหญ่ไปเล็ก แล้วไม่ขยายจากเล็กไปหาใหญ่เลยล่ะช่างกบ คลิปนี้ช่างกบมีคำตอบนะครับ ไปดูกันเลยครับ คือเท้าของช่างกบจะเท่ากับเบอร์ 42 นะครับ เพราะงั้นช่างกบจึงเอาเบอร์ 42 เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะทำแบบเจาะแบบจิเต้หรือว่าแบบหูรองเท้าหรือว่าลองใส่เอง ช่างกบก็จะเอาเบอร์ 42 เป็นหลักนะครับ เทคนิคของเราก็คือเอาเท้าเราเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะทำแบบไหนออกมา เราก็ต้องลองใส่ก่อน แล้วถ้าหากเราใส่สบาย ลูกค้าก็ใส่สบาย และแบบที่เราทำก็ขายอยู่ได้ตลอดนะครับ แล้วเทคนิคง่ายๆ เอาเท้าเราเป็นหลัก สำหรับคลิปนี้เราก็ได้รู้จักเทคนิคดีๆ กันอีกเทคนิคนึงแล้วนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆอยากพูดคุยกับช่างกบ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ ขอบคุณครับ